สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะวันนี้เราขอเริ่มด้วย sentiment indicator นะครับ ก็คือ สัปดาห์นี้นะครับเราก็มีการคุยกันไปแล้วล่ะว่าตัวของ sentiment indicator เนี่ยมันมีโอกาสจะพลิกมาเป็นเชิงบวก เพราะว่าเราเห็นการฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดก็คือเข้ามาในโซนที่มันเป็น bullish ได้ละสำหรับนักลงทุนต่างชาตินะครับ ส่วนรายย่อยก็อยู่ในฝั่งของ bearish นะครับ ทั้งเซตนะครับนี่คือตัวของเซตนะครับแล้วก็ตัวของฟิวเจอร์เนี่ยภาพก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับก็คือว่าตอนนี้ต่างชาติก็เข้าสู่โซน bullish นะครับแล้วก็รายย่อยเนี่ยก็เข้าสู่โซนของ bearish นะครับก็โดยรวมก็คือ sentiment indicator เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นบวกนะครับตอนนี้นะครับ sentiment indicator มันก็มาเป็นบวกละเราก็เหลือแค่ในกราฟของเซตนั่นแหละว่ามันจะ break confirm สัญญาณบวกได้เมื่อไหร่นะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับขึ้นไปด้านบนเนี่ยนะครับมันยังไม่ผ่านนะครับประมาณหนึ่งสามแปดสี่เนี่ยทดสอบไปละยังไม่ผ่านแล้วก็มีการย่อลงมาแต่การย่อลงมาเนี่ยนะครับภาพโดยรวมมันก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับเพราะถ้าเกิดมันย่อลงมาแล้วมันไม่ได้แบบลงมาจนลึกจนต่ำกว่าหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ หนึ่งสามหกเจ็ดเนี่ยมันก็คือยังเป็นการสะสมกำลังแล้วก็รอ breakout ได้อยู่สำหรับตัวของเซ็ตนะครับดังนั้นภาพเนี่ยเราเลยให้ในเชิงที่มันเป็นลักษณะของ sideway ถึง sideway up นะครับการ confirm ก็คือการ breakout ผ่านกรอบบนนั่นเองนะครับ ถัดมาก็มาดูที่ภาพของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับสำหรับ Future เนี่ยเมื่อวานนี้นะครับ target ของเราคือเรามองขึ้นเพื่อจะไปปิด gap นะครับซึ่งก็ปิด gap ไปเรียบร้อยละที่ประมาณแปดห้าสี่นะครับก็ปิดได้พอดีปุ๊บแล้วก็ถอยกลับลงมานะครับภาพนะครับยังเป็นเชิงคล้ายๆเดิมนะมันจะเป็นเชิงของ sideway ถึง sideway up นะครับฟิวเจอร์เนี่ยจะเห็นว่าแข็งกว่าเซตนะครับเพราะว่าฟิวเจอร์สามารถเบรกผ่าน high เดิมขึ้นมาได้แล้วนะครับแต่การเล่นเก็งกำไรนะเราก็เน้นคล้ายๆเดิมแหละนะครับว่าเราค่อนข้างจะ ชอบให้เล่นแบบ pullback มากกว่าในช่วงนี้เพราะว่าเพราะว่าเซตมันยังไม่เบรกนะคือถ้าเกิด SET break แล้ว future break เนี่ยเล่นแบบ breakout เนี่ยมันก็คงได้นะครับแต่เนื่องจากว่าเซตมันยังไม่ได้ break future เนี่ยถึงแม้มันจะเป็นเชิงบวกมากกว่าเราก็จะเล่นแบบเป็นลักษณะของการ pullback แล้วก็ซื้อนะครับอย่างรอบที่แล้วนะครับมันจะมีเส้น up trend เนี่ยอยู่แถวประมาณช่วงแปดสี่สี่ แปดสี่ห้านะครับตอนนี้เส้น up trend มันก็ยกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็เราจะมีแนวรับในการเปิด long เนี่ยสำหรับฟิวเจอร์เนี่ยแถวประมาณแปดสี่ห้านะส่วนเป้าหมายเนี่ยแถวที่เดิมนะแปดห้าสี่แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่าแปดสี่ศูนย์นะครับก็กลยุทธ์วันนี้ก็คือการรอย่อ long แล้วก็ รอย่อแล้วค่อยเปิด long นะครับ ถัดมามาที่ตัวของราคา ทองคำนะครับสำหรับทองคำเมื่อวานนี้เราคุยไปเยอะแล้วนะครับในรายการ Chart Perspective เมื่อวานในช่วงบ่ายนะถ้าใครอยากได้ detail เยอะก็ไปดูเมื่อวานนี้นะครับก็วันนี้สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับเราก็มองว่าตัวทองคำเนี่ยใกล้ๆ สองพันสี่ร้อย นะครับมันน่าจะเป็นแนวต้านก่อนมากกว่านะครับเมื่อวานที่เราให้ดูไปเนี่ยก็คือ dollar index มันอยู่ที่เส้นสองร้อยนะครับ bond yield อยู่ที่เส้นสองร้อยเราคิดว่ามันมันมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นมากกว่าแบบอย่างน้อยก็แบบ technical rebound แหละสำหรับตัวของ bond yield หรือดอลลาร์นะครับเวลา bond yield ดอลลาร์เนี่ยมันมีแรงซื้อกลับเนี่ยมันก็จะกดดันตัวของทองคำให้พักตัวลงมานะครับดังนั้นเราเลยมองว่าโซนเนี้ยไม่ใช่โซนซื้อสำหรับตัวของทองคำนะครับ มาที่ตัวของราคาน้ำมันดิบ ไนสเมก นะครับสำหรับราคาน้ำมันนะครับเดี๋ยวขอดูในกราฟรายวันก่อนก็กราฟรายวันนะเมื่อวานนี้นะครับก็พยายามทดสอบตัวเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับก็ยังไม่ผ่านนะครับก็เลยทำให้แนวโน้มของราคาน้ำมันเนี่ยยังถือเป็นโซนของ sideway ถึง sideway down อยู่นะครับถ้าเกิดจะเป็น จะกลับมาดีครั้งหนึ่งสำหรับราคาน้ำมันเนี่ยก็คงต้องเห็นการผ่านแปดสิบเหรียญหรือว่าผ่านตัวเส้นสองร้อยวันขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับ มาที่แนวโน้มของค่าเงินนะครับสำหรับตัวของ ค่าเงินบาทนะครับเราก็มองแถวประมาณ สามสิบหกจุดสอง ก็น่าจะเป็นแนวรับนะครับมีโอกาสจะอ่อนค่ากลับมาแถว สามสิบหกจุดห้า แถวนี้ได้นะครับส่วนตัวของค่าเงินเยนนะครับค่าเงินเยนก็กลับมาอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่งนะแต่โดยรวมนะเราคิดว่าคงไม่ได้ทำไฮใหม่ละโดยรวมเราคิดว่าน่าจะกลับมาแข็งค่ามากกว่าสำหรับเงินเยนนะครับส่วนตัวของยูโรนะครับมีการ อ่อนค่าลงมานะครับแต่โดยรวมมันเบรกเส้นสองร้อยวันขึ้นมาเนี่ยเราก็ให้น้ำหนักว่ามันมีโอกาสที่จะ ย่อแล้วก็ปรับขึ้นมามากกว่านะครับ โอเคนะครับก็พวกค่าเงินก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็มาที่หุ้น แนะนำเลยแล้วมาที่ sector rotation ก่อนนิดนึงแล้วกันแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงนะคือหลักๆก็ยังเหมือนเหมือนเดิมแหละก็จะมีอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ออกมาในโซน improving ได้นะครับนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะ packaging นะครับมีโอกาสจะมา lagging นะครับช่วงนี้เราก็เลยแบบ เอส ซี จี พี เนี่ยเราก็เลยแบบไม่ได้ bullish มากเท่าไหร่นะครับ มาที่หุ้นแนะนำดีกว่านะครับสำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกนะครับจะเป็นตัวของ บี ที จี นะครับสำหรับตัวของ บี ที จี นะครับแนวโน้มโดยรวมเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็น sideway up นะครับเหตุผลที่เรามอง sideway up นะครับเพราะว่าช่วงหลังนะครับก็มีการ break ผ่านเส้นสองร้อยวันขึ้นมาได้นะครับ break ผ่านเส้นสองร้อยวันขึ้นมาได้แล้วก็มีจังหวะ pull back ลงมานะครับซึ่งจังหวะ pull back ลงมาเนี่ยมันจะมีเส้นยี่สิบวันเนี่ยทำหน้าที่เป็นโซนของแนวรับนะครับแล้วมันยืนได้ไม่หลุดเราก็เลยคิดว่าเป็นการย่อตัวเพื่อขึ้นต่อ แนวรับคือ ยี่สิบสามจุดสอง นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบสองจุดแปด เป้าหมายคือ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบสี่จุดสี่ สำหรับตัวของ บี ที จี นะครับ ตัวถัดมานะครับก็เป็นตัวของ ซี พี โอ นะครับก็สามารถกลับมาแนะนำซื้อได้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มันเปิดแกลบขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้แนะนำในการไปไล่ตามนะครับเพราะว่าแกลบตรงนี้เราคิดว่าสุดท้ายน่าจะถอยมาปิดซึ่งล่าสุด ซี พี โอ ก็ถอยมาปิดแกลบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ ซี พี โอ เนี่ยเราก็คิดว่าเป็นการย่อเพื่อขึ้นแหละนะครับเพราะว่าตัว ซี พี โอ เนี่ยล่าสุดนะครับก็เกิด Golden Cross ขึ้นมาแล้วนะครับเส้นยี่สิบก็ตัดเหนือเส้นสองร้อยได้แล้วนะครับดังนั้นจังหวะที่ถอยมาเนี่ยห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า สองห้าเนี่ยเป็นจังหวะในการซื้อนะครับส่วนเป้าหมายนะครับเรามองว่ามันมียังมีแกลบด้านบนของ ซี พี โอ ที่ยังไม่ปิดอยู่นะประมาณ หกสิบสองจุดสองห้า นะตรงนี้ก็จะเป็นตัวของ target นะครับก็คือย่อมาเพื่อยกโลแหละนะครับแล้วก็เราคาดหวังว่า high มันจะยกสูงขึ้นขึ้นตามไปด้วยนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบแปด นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นตัวของ ซี เค นะครับ ซี เค เนี่ยเมื่อวานช่วงบ่ายนะครับเราออก Technical Intraday มานะครับว่าตัว ซี เค เนี่ยมันมีสัญญาณการกลับตัวนะครับก็คือมันมี Divergence ที่โซนด้านล่างนะครับแล้วก็เส้น Down Trend Line นะครับมันมีการ Break out ขึ้นมานะครับตอนเมื่อวานที่เราออกมาในช่วงบ่ายประมาณประมาณ ยี่สิบสองจุดสี่ นะครับก็เริ่มเริ่มเบรกแล้วก็ปิดขึ้นมา ยี่สิบสองจุดหก นะครับก็ยังมองเชิงบวกต่อเนื่องแหละนะครับเนื่องจากว่ามันก็ถือว่าเป็นการเบรกเมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรกนะครับแนวรับก็คือ ยี่สิบสองจุดสี่ ก็คือแนวที่มันเบรกขึ้นมาเมื่อวานนะครับส่วนเป้าหมายเนี่ยคือ ยี่สิบสาม นะครับแล้วก็ ยี่สิบสามจุดห้า stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า ยี่สิบสอง บาทสำหรับ ซี เค โอเคเรามาดูหุ้นนอกเซ็ตร้อยกันนะครับสำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยตัวแรกนะครับจะเป็นตัวของ Triple I นะครับอันนี้จะเป็นแนว mean reversion นะครับอาจจะเหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้ได้สูงหน่อยนะครับเพราะตัว Triple I เนี่ยมันก็ยังอยู่ในแนวโน้มที่มันเป็นเป็นขาลงแหละนะมันก็ซึมมาปีนี้มันก็ซึมมาต่อเนื่องนะครับแต่ตรงนี้มันก็เริ่มพอจะอ่าน bullish divergence ได้ละนะครับเพราะว่าตั้งแต่ลงมาในในปีนี้เนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่เห็น divergence เกิดขึ้นมาเลยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยมันก็มีโอกาสจะเป็น bullish divergence ละสำหรับ Triple I นะครับดังนั้นแถวประมาณใกล้ๆตรง เจ็ดจุดแปดห้า นะครับก็เป็นจุดซื้อนะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า เจ็ดจุดเจ็ด นะครับเป้าหมายคือ เอ่อ แปดจุดสี่ นะครับเส้น ยี่สิบ วันนะครับแล้วก็ แปดจุดหก ที่เป็นแกลบสำหรับตัวของ Triple I นะครับก็คือเราใช้ low เดิมเนี่ยเป็น stop loss เพราะถ้าเกิดมันเกิด technical rebound ขึ้นจริงเนี่ย stop loss มันได้ไม่ไกลนะครับแต่ถ้าเกิดมันกลับตัวขึ้นมาเนี่ย upside ต้องเยอะกว่านะครับคือเวลาเล่นขาลงต้องมี mindset ประมาณนี้นะครับคือเราไม่จำเป็นต้องถูกบ่อยเวลาเล่นหุ้นที่มันขาลงนะครับเราพยายามจำกัด loss ให้มัน ให้มันจำกัดไว้นะครับแล้วถ้าเกิดเราถูกเนี่ย risk reward มันควรต้องควรจะต้องมากกว่านะอันนี้จะเป็น mindset สำหรับเล่นหุ้นเพราะมันเป็นเป็น sideway down ลงมานะครับ ถัดมานะครับก็มา สอง ตัวสุดท้ายนะจะเป็นแนว breakout ทั้งคู่เลยนะครับก็คือตัวของ เอส ซี จี ดี นะครับจริงตัวนี้ก็มาจาก ช่วงที่มีคนถามคำถามแหละนะว่า เอส ซี จี ดี น่าสนใจไหมนะคือผมก็ไม่ได้เปิด เอส ซี จี ดี มาดูนานแล้วเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้มันพักตัวลงมานะครับแต่มาดูอีกทีนึงนะครับจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการ break out ออกจาก pattern สามเหลี่ยมได้นะครับเราก็เลยมองว่า เอส ซี จี ดี เนี่ยเป็น pattern เชิงบวกนะครับก็เก็งกำไรได้แนวรับ เจ็ดจุดเก้า นะครับ stop loss ที่ แปดจุดสอง อ่า stop loss ที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับเป้าหมายคือ แปดจุดสอง แล้วก็ แปดจุดสี่ นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย เอส จี ซี นะครับสำหรับ เอส จี ซี เนี่ยก็มี pattern นะครับที่เราเรียกว่า descending triangle นะครับตอนนี้กำลังทดสอบแนวต้านอยู่นะประมาณ หนึ่งจุดสามหก เนี่ยถ้าเกิด break ผ่าน หนึ่งจุดสามหก ได้ก็จะมาเป็นจุดในการ confirm สัญญาณบวกนะครับเป้าหมายคือ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับแล้วก็แถวเส้น สองร้อย วันเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่เก้า นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งจุดสามศูนย์ สำหรับตัวของ เอส จี ซี นะครับอันนี้ก็เป็น หุ้น แนะนำทั้งหมดในวันนี้นะครับเดี๋ยวถัดมาเราก็เข้าสู่ช่วงของการตอบคำถามนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไล่ไปดูด้านบนก่อนนะครับว่าคำถามตัวแรกเนี่ย เป็นตัวไหนนะครับ โอเคคำถามตัวแรกคือ Tasco นะครับสำหรับตัวของ Tasco นะครับ Tasco ผมว่า เอ่อยังไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่นะครับคือมัน เอ่อมันปรับตัวขึ้นมาจากจากโลเนี่ยมันเหมือนขึ้นมากลางทางละคือเราจะมองเส้นสองร้อยเนี่ย สิบหกจุดเจ็ด เนี่ยเป็นแนวต้านนะครับแล้วก็โซนแนวรับเนี่ย สิบห้าจุดหก นะครับผมเลยคิดว่าตรงนี้มันมันกลางๆนะมันจะขึ้นมาต่อก็ได้หรือจะลงมาก่อนก็ได้นะครับดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้ไม่ใช่จังหวะในการเล่นสำหรับตัวของ Tasco นะครับคือค่อนข้างจะจะกลางมากนะครับ ถัดมาเป็นคำถามเชิงเปรียบเทียบนะว่าโรจนะกับตัวของ พินตัวไหนน่าเล่นมากกว่านะคือจริงๆมันเออมันก็ไม่ค่อยน่าเล่นทั้งคู่แหละนะครับคือคือพินมันก็เมื่อวานเนี่ย candle มันก็ไม่ดีนะครับตัวของโรจนะเนี่ยนะครับ candle มันก็ไม่ดีเหมือนกันนะเปิด gap แล้วหลุด low มาแต่ถ้าเกิดให้เลือกจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะพินอาจจะดีกว่านิดนึงตรงที่ว่าอ่าอย่างน้อยเกิด candle เชิงลบแต่ว่า low ล่าสุดตรงเนี้ยมันยังมันยังยืนได้ไม่หลุดนะครับแต่โดยรวมจริงเราเราไม่ได้ชอบทั้งคู่แต่ถ้าเกิดให้เลือกว่าตัวไหนเนี่ย ดูดีมากกว่าเนี่ยอาจจะเป็นตัวพินนะครับ เอ่อถัดมานะครับมาที่ตัวของ global นะครับสำหรับตัวของ global เนี่ย เอ่อมันจริงมัน pattern มันคล้ายๆดูโฮมแหละแต่มันมันไม่สวยเท่านะครับคือตัวของ อ่ะผมให้ดู pattern global กับดูโฮมเนี่ยนะครับคือคือดูโฮมเนี่ยมันก็เป็น sideway down อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการ break out นะครับแล้วก็ break ได้ค่อนข้างแรงเลยส่วนตัวของ global เนี่ย มันก็มันก็เชิงคล้ายๆกันนะครับมันก็เป็นเชิงคล้ายๆ sideway down ประมาณคล้ายๆกันแล้วก็มีการ break out จาก global เนี่ยโมเมนตัมของการเบรกเนี่ยค่อนข้างจะเบากว่าแต่ถามว่าพอจะ พอจะเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้นะครับคือแนวเบรกเนี่ยประมาณ สิบหกจุดห้า เนี่ยมันก็เป็นแนวรับได้ส่วนแนวต้านเนี่ยมัน สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับแต่ผลหนึ่งที่ผมกังวลเนี่ยก็คือเรื่อง gap เนี่ยคือผมไม่ผมไม่คิดว่าตรงนี้มันจะเป็น break away มันอาจจะถอยลงมาปิด gap ประมาณ สิบหกจุดสอง ก่อนก็ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดแบบเอา safe จริงๆเนี่ยผมอยากให้ลงมาปิด gap ก่อนมากกว่าสำหรับตัวของ global นะครับ ถัดมาเป็น ไอ ที ซี นะครับ ไอ ที ซี เราแนะนำซื้อไปตรงแถวเส้น ยี่สิบ วันแถวนี้นะครับก็เอ่อก็ปรับตัวขึ้นแหละแต่ว่าก็โมเมนตัมก็ถือว่าไม่ไม่ได้แรงอะไรเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดจะจะเก็งกำไรเนี่ยนะครับก็ใช้เส้น ยี่สิบ วันเนี่ยเป็นแนวรับเหมือนเดิมแล้วก็ถ้าหลุดต่ำกว่าประมาณ ยี่สิบจุดเจ็ด ก็เป็นจุดในการ stop loss นะครับยังถือเป็นเป็น sideway up อยู่แต่ต้องบอกว่าเป็น sideway up ที่โมเมนตัมเนี่ยอ่อนแรงมากนะครับสำหรับ ไอ ที ซี เนี่ย นะครับถัดมาเป็นตัวของ บี อี เอ็ม นะครับสำหรับ บี อี เอ็ม เนี่ยจริงๆราคาเนี่ยลงมาโซนแนวรับเรียบร้อยแล้วนะครับเอ่อ candle นะครับก็เริ่มเริ่มโอเคขึ้นละนะครับคือตอนที่มันเป็น candle แดงยาวๆเนี่ยมันก็ไม่น่าซื้อมากแต่โอเคเราเริ่มเห็นแท่งเขียวมากขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้พอเริ่มซื้อได้แล้วนะครับสมมติเราซื้อแปดบาทเนี่ยก็วาง stop loss ประมาณ เจ็ดจุดแปด แล้วกันนะครับส่วนเป้าหมายเนี่ยก็คือ แปดจุดสี่ คือถ้าถูกทางก็ได้ reward สองเท่าของความเสี่ยงสำหรับตัวของ บี อี เอ็ม นะครับก็เล่นประมาณนี้นะครับ เอ่อถัดมาเป็น พี อาร์ ที อาร์ นะครับตัวนี้เราเพิ่งแนะนำไป สัปดาห์นี้เลยนะครับก่อนที่ตอนนี้มันเบรกเส้น downtrend นะครับคือวันที่เราแนะนำก็คือพุ่งไปเยอะเหมือนกันนะคือพุ่งคือพุ่งไปจนชน target ทุกอย่างแล้วแหละนะครับแล้วก็ถอยมานะครับแต่โดยรวมก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นอยู่นะครับเพราะว่ามันยังยืนเหนือแนวที่มันเบรกขึ้นมาได้นะครับดังนั้นโดยรวมก็น่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นได้อยู่สำหรับตัวของ พี อาร์ ที อาร์ นะครับ เอ่อส่วนตัวของ โอ อาร์ นะครับทุน สิบแปดจุดสอง ควรขายไหมก็ก็ถือก่อนก็ได้นะครับ โอ อาร์ เนี่ยเพราะว่าเอ่อก็เป็นหุ้นที่เราแนะนำเหมือนกันก็เราแนะนำด้วยภาพนี้นะครับคือภาพของ Sideway Up ซึ่งมันก็ยังไม่หลุดนะครับถ้าเกิดหลุด สิบแปด เนี่ยเราค่อยคัดสำหรับตัวของ โอ อาร์ นะครับ มาที่ ที เค เอ็น นะ ที เค เอ็น ช่วงนี้เล่นยากมากนะครับเพราะว่ามัน มันมันเป็นกรอบแหละแล้วมันชอบแบบเปิดกระโดดขึ้นไปนะเปิดกระโดดขึ้นไปมันก็ตามไม่ทันนะครับก็แถวประมาณโซนสิบสองนะ สิบสองจุดสอง ก็เป็นโซนแนวต้านนะครับส่วนแนวรับเนี่ยสิบเอ็ดแล้วก็ประมาณช่วง สิบจุดสี่ นะครับก็คิดว่าน่าจะมีจังหวะแบบถอยก่อนมากกว่าสำหรับตัวของ ที เค เอ็น นะครับส่วน ไอ วี แอล นะ ไอ วี แอล ช่วงนี้ผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ไอ วี แอล เนี่ย ในภาพกว้างๆเนี่ยเต็มที่เนี่ยมันก็แค่ มันก็แค่ sideway นะครับเต็มที่เงี้ยมันก็จะเป็น sideway อย่างเงี้ยคือปรับตัวขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ได้มอง upside เยอะๆนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่ขึ้นแล้วมันถอยลงมาแถวโซนแนวรับเนี่ย downside มันเยอะกว่าดังนั้น ไอ วี แอล เนี่ยผมแนะนำแค่เชิงของการ wait and see นะครับไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ส่วน ซี พี โอ เราคุยไปแล้วนะครับเป็นหุ้นแนะนำนะครับส่วนไปดูแปดสิบนะครับเราก็มองเชิงบวกแหละนะครับเพราะตอนตอนจังหวะที่มัน มันถอยลงมาไม่ต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ นะครับและตอนนี้ก็เบรกเส้น สองร้อย ได้ละนะครับก็เรายังคาดหวังเหมือนเดิมแหละว่าเส้น สองร้อย เนี่ยสุดท้ายน่าจะต้องเบรกได้นะครับก็มีโอกาสที่จะเร่งตัวขึ้นไปต่อสำหรับตัวของ ไบดู แปดสิบ นะครับเป้าหมายก็ ห้าจุดหก นะครับหรืออีกทีก็แถวประมาณ หก บาทเลยสำหรับ ไบดู แปดสิบ นะครับ ส่วนดูโฮมนะครับดูโฮมก็ตรงนี้ย่อบ้างนะครับแต่โดยรวมเราคิดว่าน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นนะครับถ้าเกิดใครซื้อตอนที่เราแนะนำตอนที่มัน break out ไปเนี่ยก็ถือต่อได้นะครับส่วนคนที่ไม่มีเนี่ยจังหวะที่ถ้าเกิดมันถอยมาเนี่ย สิบเอ็ดจุดห้า สิบเอ็ดจุดสี่ เนี่ยก็จะเป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับ ส่วน ที คิว เอ็ม นะครับ ที คิว เอ็ม ก็อยู่ในรอบของการฟื้นตัวนะครับสำหรับ ที คิว เอ็ม ก็ฟื้นตัวเป้าหมายเนี่ยคือเส้น สองร้อย คือ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับส่วนแนวรับเนี่ยอาจจะอยู่ไกลหน่อยนะประมาณ ยี่สิบหก บาทสำหรับ ที คิว เอ็ม นะครับก็เป็นการฟื้นตัวนะครับ มาดูตัวของ Unique บ้างนะครับ Unique ถามว่าเล่นได้หรือเปล่าผมว่าผมว่าเล่นได้นะครับเนี่ยจะเห็นว่า ก็ คล้ายๆ เอ่อคล้ายๆตัว ซี เค เหมือนกันที่มันมี Divergence นะครับมี Divergence ถ้าเราจะเล่นคล้ายๆกันเนี่ยเราจะเล่นประมาณแผนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาย้อนไปดู ซี เค อีกรอบหนึ่งอ่ะอย่าง ซี เค เมื่อวานเนี่ยที่เรามาแนะนำซื้อตอน intraday เนี่ยเรามาซื้อแนะนำต่อในวันนี้เนี่ยเนื่องจากเราเห็น bullish divergence นะครับแล้วก็ อ่าแล้วก็การเบรกเส้น down trend นะครับดังนั้น Unique เนี่ยใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะครับอ่า divergence มาแล้วนะครับแล้วก็ mark เส้น down trend ไว้ก็ได้นะครับถ้าเบรกเส้น down trend ประมาณ สามจุดหนึ่ง หรือ สามจุดหนึ่งสอง เนี่ยก็เป็นจุดซื้อนะครับเป้าหมายก็ประมาณ สามจุดสอง สามจุดสองสี่ แล้วก็ใช้ low ที่ สามจุดศูนย์สอง เป็นจุดในการ stop loss สำหรับตัวของ Unique นะครับ มาที่ตัวของ เจ มาร์ท นะครับสำหรับ เจ มาร์ท ผมว่าก็ยังไม่ได้น่าซื้อนะครับเพราะว่าการปรับตัวขึ้นมาเมื่อวานนี้เรายังเห็นว่าเส้น downtrend เนี่ยยังผ่านไม่ได้นะทดสอบเสร็จปุ๊บโดนขายเลยนะครับดังนั้น เจ มาร์ท ยังยังไม่น่าซื้อเท่าไหร่นะครับส่วนไทยคมนะครับไทยคมเหมือนเดิมนะคืออย่างน้อยต้องรอกลับมายืนเหนือเส้นสองร้อยวันก่อนนะตอนนี้มันเป็นการสะสมกำลังอยู่นะครับสำหรับตัวของไทยคมส่วนบาบาแปดสิบนะครับเมื่อวานนี้เราก็มีการคุยกันไปว่าไอ้จังหวะย่อมาเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อแหละนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ กับเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยมันจะตัดขึ้นนะครับก็เลยคิดว่าตัวของบาบาแปดสิบเนี่ยย่อขึ้นนะครับเป้าหมายด้านบนก็แถวสี่บาทหรือสี่บาทขึ้นไปแหละนะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ย ไฮเนี่ยมันก็ยกสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็เลยให้แนวต้านที่มันแบบอ่าสี่บาทหรือเกินสี่บาทขึ้นไปสำหรับตัวของบาบาแปดสิบนะครับ ส่วนตัวของเอราวัณนะครับเอราวัณก็จะเป็นลักษณะของ เอ่อ sideway up นะครับก็ภาพเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับเนี่ยก็จะเป็น sideway up แบบนี้นะครับเมื่อวานน่าจะคุยไปนิดนึงแล้วนะครับก็คือว่ามันก็ชนแนวต้านไม่ผ่านแต่ย่อมาสุดท้ายก็ย่อมาสะสมกำลังแล้วก็น่าจะขึ้นได้ต่อแหละนะครับแนวรับก็ สี่จุดแปด แนวต้านก็ ห้าจุดหนึ่ง นะครับถ้ามีทุนอยู่ต่ำก็ก็ถือต่อก่อนก็ได้นะสำหรับตัวของเอราวัณแต่ว่าแนะนำว่าเวลามันมันเริ่มกลับมาที่แถวไฮเนี่ยก็ให้ให้แบ่งขายไปบางส่วนบ้างนะครับ ส่วน เอ วี ยังไม่น่าซื้อนะครับ เพราะว่ามัน ไอแนวที่มันเบรกมันยืนไม่ได้นะครับ ก็เลยเลยกลายว่าแท่งที่มันเบรกขึ้นไปตรงนี้เป็น false break นะครับ ดังนั้นแถวนี้ก็ยังยังซึมลงมาอยู่ แล้วก็ตรงเส้น ตรงเส้น สองร้อย เนี่ยมันก็ยังไม่ได้โชว์ว่ามันยืนได้ยืนได้นิ่งๆนะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องไปรอแถว สองจุดสอง มากกว่าสำหรับ เอ เอ วี นะครับ M นะครับติด เอ่อสี่สิบห้า นะครับ เอ่อ M หลุด low นะครับคือหลุด low เนี่ยอย่างน้อยผมว่าก็ต้องต้องแบ่งส่วน cut ไปบ้างแหละนะครับ คือหลุด สามสิบห้า ลงมาเนี่ยเราคิดผมคิดว่าอย่างน้อยก็ต้อง cut ไปสักสักส่วนหนึ่งก่อนนะครับเพื่อให้มันเบาลงหน่อยเพราะว่าหุ้นนี่มันหลุด low ช่วงนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะหลุดแล้วมันจะไหลไปไปแค่ไหนนะครับดังนั้นก็ต้องแบ่ง cut loss บ้างนะครับสำหรับตัวของ M นะครับไม่อยากให้ ถือไป เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราหลุด low เนี่ยถ้ามันลงแรงจริงก็เสียหายเยอะนะครับส่วนเอเชียนะครับเราก็คิดว่าแถวนี้มันก็เล่นไม่ได้แล้วนะครับมันก็เป็น bearish divergence เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นใกล้ๆโซน สิบ บาทเนี่ยเป็นโซนขายมากกว่านะครับส่วนโซนแนวรับเนี่ยมันลึกมากนะครับคือมันช่วง gap มันคือ แปดจุดห้า ถึงประมาณ แปดจุดแปดห้า นะครับก็ถือว่าไกลแนวรับมากสำหรับตัวของเอเชียนนะครับส่วนแนวต้านเราก็มองแถว สิบ บาทแหละนะครับ ส่วน ที ที บี นะ ที ที บี ผมว่าเริ่มเล่นได้แล้วนะครับเพราะ ที ที บี เนี่ยถอยลงมาถึงเส้น สองร้อย วันสักทีนะครับคือซึมมานานแล้วนะครับล่าสุดก็ถึงเส้น สองร้อย วันแล้วเริ่มมีแรงซื้อกลับถ้าเราจะซื้อก็ซื้อประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ได้ stop loss ก็ง่ายเลยนะ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ส่วนเป้าหมายเนี่ย หนึ่งจุดแปดสาม หนึ่งจุดแปดห้า นะจะเห็นว่า upside เนี่ยก็ถือว่าเยอะกว่าตัวของ downside สำหรับ ที ที บี นะครับ อ่า เอ ไอ นะครับตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะน่าจะต้องพักแล้วล่ะนะครับคือตัว candle ก็เริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละนะครับก็เป็นเริ่มเป็น shooting star ละนะครับมีโอกาสจะพักลงมาแถว ห้าจุดสี่ห้า แถวนี้นะครับ ก็คิดว่ามีโอกาสจะพักลงมานะครับ เอ่อ ซี พี โอ เราคุยไปแล้วนะครับ อ่ะเวลาเราจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอสองตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับมาที่ซาบีน่านะซาบีน่าเร็วๆเลยนะครับคือช่วงนี้ยังไม่น่าซื้อนะครับเพราะว่ามันกลับมายืนเหนือเส้นสองร้อยวันไม่ได้สักทีนะครับแล้วก็จ่อๆโลอยู่มันก็มีโอกาสจะหลุดลงมาได้อยู่นะครับยังไม่น่าเก็งกำไรแล้วก็ปิดด้วย เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ เอ ดับเบิลยู ซี ช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่น่าซื้อเหมือนกันนะครับเพราะว่าการปรับตัวขึ้นของ เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยมัน มันทำ high ใหม่ที่มันต่ำลงเรื่อยๆนะครับก็ทำให้ภาพระยะสั้นเนี่ยเป็น sideway down นะครับเราคิดว่าจุดน่าซื้ออีกครั้งหนึ่งคือแถวเส้นสองร้อยวันนะประมาณช่วง สามจุดเก้าหก สำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับสำหรับภาพเทคนิควันนี้ก็จบประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ